สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กันใน map Wacky Wizard นะครับ เป็น map ปรุงยาที่ผมคิดว่ามันสนุกมากๆแนะนำและแนะนำให้เล่นนะครับ ก็ Wacky Wizard นะ เป็น map ที่ผมเห็นคนอื่นเล่นแล้วบอกเลยครับว่าสนใจมากๆ แล้วคนเล่นคือแบบเปิดตัวมาสักประมาณแบบ เกือบเดือนหนึ่งก็มีคนเล่นถึง 17 ล้านคนแล้วครับ คือตอนนี้คือเป็น map ที่โด่งดังมากๆ แล้วตอนนี้มีคนเล่นอยู่ 20,000 คน เจ๋งดิโอ้โห คอยาวเป็นยีราฟครับ ส่วน game pass จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ แบบนี้ทุก game pass ผมไม่ได้ซื้อหมดเลยครับแม้แต่เซิร์ฟ VIP ผมก็ยังไม่ได้ซื้อครับ แต่ว่าในคิดมีเซิร์ฟ V ของเขาครับ งั้นเดี๋ยวจะไปเจอกันในเซิร์ฟ V ของนายคิดกันเลย โอเคครับตอนนี้นะครับแล้วก็ได้มาอยู่กันในเกมนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้คือ ตอนนี้ก็คือมีนัดมีอ่ะเนี่ยไอผมสามารถไอน้ำตกอยู่ข้างหน้าผมแล้วก็มี ผมนี่สามารถแบบ เก็บอุปกรณ์ทุกชิ้นได้เลยครับ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องชุดนี้ซิ โห เมื่อกี้อะไรเนี่ย โอเคแล้วก็มาเข้าเรื่องกันต่อเมื่อกี้เกือบช่องบินแล้ว โอเคนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาเหมือนมีสูตรยาที่ผมก็สามารถปลดล็อกสูตรยาครบหมดเลยครับ ยกเว้นของ game pass นะ แต่ game pass อันนี้ ที่เป็นสีทองนี้ก็เป็น game pass นะแต่สามอันนี้ ผมเอามาจากไหนทั้งที่ผมก็ไม่มีตรงนี้นะ เพราะว่า นายคิดเขาให้ยืมอุปกรณ์ครับ ใช่ตอนนั้นคือผมได้กับนายคิดแล้วก็ได้เล่นอย่างนี้ด้วยครับได้เล่นกัน เดี๋ยวผมจะมาสูตรยาแนะนำนะเอ้ยเดี๋ยวผมจะพาไปเอาอุปกรณ์ต่างๆครับ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้นะก็จะมีแบบว่า สิ่งที่เอาไว้เริ่มต้นแล้วก็เอาให้เราทำไว้เลยนะก็จะมีpool noodle มีเท้ายีราฟ สมอง แซนด์วิชเน่า แฟรี่ แล้วก็หูยักษ์นะครับ ส่วนเนี่ยถั่วระเบิด แล้วก็นก เขาเรียกว่าอะไรนะกิ้งก่า ปลา แมงมุม แล้วก็พริกเนี่ยครับ คือต้องไปหากันเอาเองอยู่ใน map นี้เลยครับ ซึ่งผมก็ได้ไปหาครบหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเอาเลยนะครับ ส่วนวิธีแรกนะที่จะไปเอาปลาน้อยตัวนี้นะปลาน้อยตัวนี้ ก็คือในการที่เราจะต้องทำอย่างนี้ครับ เดินลงไปที่แม่น้ำลงไปที่น้ำตกครับแล้วก็ ว่ายไปจนกว่าจะถึงตรงนู้นนะ ว่ายน้ำว่ายน้ำไปเลยว่ายน้ำ แล้วว่ายมาตรงซอกนี้ครับ เราก็จะเจอปลาน้อยของเราอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ แล้วจากนั้นก็กดตรงตัวปลาแล้วก็กดตรง teleport to อะไรสักอย่างนี่เลยครับเท่านี้คุณก็จะได้ปลามันเป็นที่เรียบร้อย คือกดหยิบนะอย่างเงี้ยครับ แล้วก็warp teleport กลับไปเลยครับ ก็วิธีการเอาปลาก็น่าจะเสร็จเพียงเท่านี้ครับ ส่วนอันต่อมาครับ กิ้งก่าครับ กิ้งก่าจะเห็นได้ตรงโซนแถวๆนี้ครับ เอ้ยตรงนู้นนะตรงนู้น ต้นไม้ต้นนู้นเลย แม้ว่ามีอะไรสีเหลืองๆอยู่ครับ แต่ความจริงแล้วมันเป็น กิ้งก่า นี่กิ้งก่ามันตดหรืออะไรนะ <laughs> กิ้งก่ามันตดหรืออะไร ก็ เหมือนเดิมครับกดหยิบนี้ขึ้นมาแล้วก็กด teleport to can กด teleport นี้เหมือนเดิมครับงั้นเราไปดูวิธีการเอาตัวต่อมาเลยครับ ส่วนวิธีต่อมานะวิธีการเอานกนั่นเองครับ นกนี่คือคุณจะต้อง parkour ขึ้นไปบนนู้นครับอ่ะเดี๋ยว จะพาไปดูครับต้นไม้ต้นใหญ่นี้นะครับ แต่มันยากมากครับผมว่ามันยากนะครับ แต่สิ่งที่ทำได้นะก็คืออย่างนี้ครับ เมื่อคุณได้ปลามาแล้วใช่ไหมครับ เอาปลาใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปแค่นี้ครับแล้วก็กด spawn potion นะครับ แล้วกดนี่ล้างสูตรแล้วจากนั้นก็เดินไปตรงต้นไม้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้ดูครับ ผมไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะ แต่ผมเคยลองแล้วมันได้ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะแก้บั๊กไปหรือยังนะ โอเคครับ กินยานี้ จริงด้วยผู้พัฒนาเขาแก้ไปแล้ว ผมก็ว่า ทำไมผมทำได้ตอนนั้นและตอนนี้เขาก็ได้แก้บั๊กไปแล้ว นะครับ เป็นอย่างเดียวที่เราทำได้ครับ parkour ขึ้นไปครับ parkour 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 ขึ้นไปเรื่อยๆครับ parkour แล้วคือ parkour มันยากมากครับ parkour ไปจนถึงตรงนกเนี่ยครับนก ครับนกอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าถามว่าผม parkour ขึ้นไปได้ไงทั้งที่ผมเป็นคน parkour ไม่เก่งนะครับก็ มีคนผมเล่นในเซิร์ฟเวอร์ปกติครับมีคนหย่อนมาอยู่ตรงเนี้ย แล้วมีคนหย่อนเอาไว้ให้เพื่อนผมอ่ะเอาไว้ให้เพื่อนของเขาอ่ะ ผมเลยแย่งของเขามาเลย ผมแย่งของเขามา ใช่ครับคุณฟังถูกต้องครับ ผมแย่งของเขาไปเลยครับ คือวิธีที่ดีมากครับ เดี๋ยวงั้นเราจะไปดูวิธีต่อไปกันเลย เราจะไปดูวิธีการเอาตัวต่อไปกันเลย ส่วนวิธีการเอาตัวต่อมานะครับก็คือการเอาแมงมุม ซึ่งแมงมุมนั้นเราก็จะต้องเอาน้ำยา fairy นะครับ น้ำยา fairy แล้วก็ fairy แล้วก็ fairy แล้วก็อันนี้ครับใส่ เอ้ยไม่ใช่ tiny เล็ก เดี๋ยวก็คือการใส่ fairy ครับให้มันกลายเป็นให้เราตัวเล็กให้ได้ครับแล้วจากนั้นก็วิ่งไปตรงรูแมงมุมแล้วเดี๋ยวผมขอผสมยาแป๊บนึงนะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็พอทำยาเสร็จนะครับ ก็เดินไปตรงนู้นครับ เดี๋ยวตัดภาพไปเลยครับ โอเคพอเดินมาถึงตรงนี้นะครับ ถึงใยแมงมุมตรงนี้นะครับ ให้เดินเข้าไปครับ เดินเข้าไปเรื่อยๆ ก็เดินเข้าไปทางนี้ เราก็จะเห็นใยแมงมุมตรงนี้ครับ ซึ่งเราตัวขนาดเราปกติมันไม่สามารถเข้าไปได้ครับ เราต้องกินยาเนี่ยครับในการใช้ fairy 3ตัวนะครับผสมครับแล้วจากนั้นก็จะเข้าไปได้ แล้วก็ไปเอาแมงมุมสุดน่ากลัวผู้นี้มา ทีนี้ก็เป็นการเอาแมงมุมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการเอาตัวต่อมากันเลย โอเคครับวิธีการเอาตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นการทำอย่างนี้ครับ เป็นการเอา พริกนั่นเองครับ พริกก็ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยครับ ขั้นแรกนะวิธีการแบบทำให้เดินไวนะก็ เพราะเราจะได้วิ่งได้เร็วพอครับ ในการใส่เท้ายีราฟไปเรื่อยๆครับผมจะใส่สักประมาณ10อันให้มันวิ่งเร็วนะครับแล้วเดี๋ยวไปตัดภาพตอนที่ผมทำยาเสร็จด้วยกันโอเค แล้วหลังจากที่เราทำยาเสร็จนะครับ ก็กดกินแล้วครับ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆครับมันจะเร็วขึ้นมากครับ คือยิ่งใส่เท้ายีราฟมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งวิ่งเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ผมใส่10อันก็ความเร็วประมาณนี้ครับ ให้มาตรงนี้ครับตรงต้นกระบองเพชรเนี่ยครับเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะตกมาตรงนี้ครับ แล้วก็ เราจะต้อง parkour ไปครับเดี๋ยว แล้วจากนั้นนะคือวิธีการที่แบบมันวิ่งเร็วเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เราตกได้ แล้วก็ต้องกด Reset Player ครับ แต่มันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ และจากนั้นก็ กระโดด parkour ไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือผมเสียตกนะ มันจะต้องกระโดดไปทางไหนเนี่ย โอ้ และจากนั้นนะพอเรากระโดดปลากลัวมาเสร็จนะครับเราก็สามารถมาเอาพริกตรงนี้ครับแต่สิ่งที่ทำได้อย่างหนึ่งนะก็คือ เราไม่ต้องกระโดดไปเหมือนเดิมแล้วก็วิ่งไปเหมือนเดิมนะไม่ใช่นะครับก็คือการที่กด teleport ตรงนี้นะแล้วเราก็จะกลับไปที่บ้านเด้อโอเคครับ งั้นเราไปดูวิธีต่อไปกันเลย วิธีต่อมาเป็นวิธีการเอาระเบิดนั่นเองครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับ เดี๋ยวสูตรยาของเรา วิธีการทำมันก็คือการเอาเท้ายีราฟ ครับสูตรการทำสูตรการเอาเท้ายีราฟไปใส่สักประมาณ16อันนะเราก็จะวิ่งเร็วมากครับแล้วก็วิ่งมาถึงทะเลทรายนะครับให้เรามาตรงสะพานที่มีรางรถไฟตรงนี้นะครับ ก็มองไปใต้เนี่ย เห็นไหม ใช่ครับแล้วจากนั้นก็วิ่งกลับไปครับวิ่งกลับไปครับโดยที่หรือไม่ก็กดตรง teleport ตรงนี้ก็ได้นะครับงั้นเราไปดูวิธีการเอาถั่วกันเลย โอเคครับส่วนวิธีต่อมานะครับก็จะเป็นการ นำเนี่ยครับ เป็นการเอาถั่วนั่นเองครับเอาถั่ว เดี๋ยวผมจะเป็นเสนอวิธีการทำเลยนะครับก็คืออันแรกครับ ให้เรานะครับก็หยิบระเบิดนะครับ มาตรงนี้ครับ แล้วก็เอายาไปเลยครับ พอเอายาเสร็จทำไงเดินไปตรงนู้นครับเดินไปทางนู้น ตรงนู้นครับ ที่มันมีป้ายที่มันมีสีแดงๆเป็นป้ายตรงนู้นที่เอาไว้บอกครับ เขาบอกใบ้เราอะไรบางอย่างนะครับแล้วคือมันมีหินอยู่ตรงนู้น เราก็จะต้องกินยานี้แล้วก็ไปเอา ครับ กำลังไปเอา แล้วจะรอให้ตัวเราระเบิดนะครับ นี่ครับแล้วมันก็จะหินมันก็จะเข้าไปข้างในตรงนู้นนะครับแล้วส่วนต่อมาที่เราต้องทำนะครับก็คือการเอา หูเนี่ย ไปใส่แค่หนึ่งอันพอใส่หนึ่งอันพอ และจากนั้นเราก็วิ่งไปทางนู้นนะวิ่งไปทางตรงนู้นเหมือนเดิมครับ ครับหลังจากที่เรามาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับมีคำใบ้ว่าระเบิดนั่นแหละครับก็อย่างที่เห็นนะเราต้องทำเมื่อกี้ครับ พอเราเดินเข้าไปนะก็บอกว่า no fly zone ก็คือห้ามบินนะถ้าถามว่าห้ามบินทำไมก็อยากบินอ่ะทำน้ำยาบินแล้วก็บินขึ้นไปตรงนู้นไปเอาถั่วได้เลย บอกเลยครับว่าการทำแบบนั้นคุณคิดผิดครับเพราะว่าผมเคยจำได้ว่ามีคุณผู้หญิงคนนึงนะที่แบบว่าที่เขาใช้น้ำยาบินนะพอเขาบินมาถึงพอเขาบินมาผ่านตรงคำว่า no fly zone เท่านั้นแหละครับตัวแตกทันทีครับ ส่วนวิธีการทำนะครับก็จะทำอย่างนี้ครับเอาน้ำยาเนี้ยไปกดตรงช้อน มันก็จะยาวขึ้นมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำให้ทำทางเดินไปให้เราตรงนู้นนะครับส่วนสิ่งที่ทำต่อมาครับก็คือกลับไปที่บ้านนะครับกด teleport นะครับ พอเรามาอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็เอาน้ำยาเนี่ย fairy เอาน้ำยา fairy ไปใส่3อันครับ และจากนั้นเราก็เดินไปทางนู้นอีกทีหนึ่งครับ เพียงพอเราเดินมาถึงตรงนี้นะครับช้อนมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับพอเดินมาถึงตรงนี้กดกินน้ำยา fairy ที่3อันที่เราใส่ไปนะครับตัวเราก็จะเล็กประมาณนี้ครับแล้วก็เดินไปบนช้อนครับไม่ใช่ว่าให้มันตักเรากินไม่ใช่นะครับ ก็กระโดด parkour ครับแล้วก็ไปอยู่ตรงนี้ ที่ทำไมถึงต้องเอาตัวเล็กครับเพราะว่ามันจะกระโดดง่ายขึ้นแล้วคือมุมมองมันจะดูแบบง่ายขึ้นการกระโดดง่ายขึ้นกระโดด parkour ไปเรื่อยๆครับ ผมจำได้นี่คือตอนที่ผมกระโดด parkour นี่คือตรงนี้คือผมตกหลายรอบมากแต่ว่าก็ไม่ได้ตกไปตรงลาวาเอ๊ะ มันไม่ใช่ลาวา มันคือถั่ว น้ำถั่วลาวา ครับกระโดดไปเรื่อยๆครับ เท่านี้ก็จะเจอถั่วเรียบร้อยครับแล้วจากนั้นก็วิธีเหมือนเดิมครับก็คือการกด teleport นะไปที่บ้านแล้วก็เก็บได้เลย รับรอง confirm แน่นอนครับโอเคครับก็ เดี๋ยวกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปดูสูตรยาที่ผมแนะนำให้ใช้นะครับที่บอกว่าทำให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นอย่างนี้นะครับก็คือ เดี๋ยวกลับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพอเรากลับมาตรงนี้นะ สูตรยาที่ผมแนะนำนะก็คือ เดี๋ยวให้ดูครับ เราจะมาทดลองยากันต่อจุ่ม rocket ครับ ถ้าคุณลองกินนะไม่ใช่ว่าคุณตัวระเบิดหรืออะไรนะแต่คืออย่างนี้ครับกิน นี่เหมือนตด <laughs> แต่ความจริงมันมีไฟออกมาจากตูดเนี่ยแล้วก็บินได้เลย เนี่ยแล้วก็ เข้าไปในนี้แล้วจากนั้นก็นี่เป็นไงเลยครับเกมดี เห็นไหมครับผมลองให้ดูแล้วใครจะบินเข้าไปครับคิดผิดแน่นอนครับ เชื่อเขาครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมบินเข้าไปผมตายทันทีครับ แต่ผมแนะนำให้ไปทำอย่างอื่นมากกว่านะแบบไป ให้คนอื่นกินไป ทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแบบไปผสมยามั่วๆแล้วก็เอามากินเองเนี่ย ครับสูตรยาต่อมาที่ผมแนะนำให้ใช้นะก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ใครที่เป็นแฟนๆคองอาจจะไม่ชอบอันนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าใครเป็นแฟนถ้าใครเป็นทีมก็อดซิลล่าจะชอบอันนี้มากครับเพราะมันคือการเหมือนกับแบบว่า ยังไงอะ เหมือนกับการทำให้คองมันดูฮาก็คือการใส่ถั่ว ใส่หูยักษ์ใส่ fairy แล้วก็ใส่เท้ายีราฟครับ เห็นไหมครับคำว่ากอริลล่าพอเราหยิบขึ้นมากินแล้วมันก็จะขึ้นว่า banana และจากนั้นนะครับพอเรากินปุ๊บ evolution ชัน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  คิดเดียวได้โคตรล้ำ เหมือนเส้นผมมันออกมาจากตาคองอะ แล้วดูการเดินนะแล้วดูแขนผมครับ มันเหมือนกับแขนของผมสองอันติดเอามาติดกันแล้วก็ตัวเตี้ยแล้วก็ดูการเดินครับ อูกาอูกาอูกา ใครดูพัสโลจะนะครับ ผมแนะนำนะครับอันนี้คือฮาจริงๆครับเดี๋ยวเราไปดูสูตรยามต่อไปกันเลยครับ ก็สูตรยามต่อมาแล้วก็คือการเอาถั่วครับ แล้วก็ปลาครับใช่ครับ puffer ครับ puffer นะครับ แล้วพอเรากินเข้าไปครับ ดินดินดิน ดีดี ใครมันกินน้ำยานี่วะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแปลกเนี่ย ชอบดีอะมันตลกดี เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิเป็นปลาต้องมาอยู่ในน้ำ เป็นปลาต้องมาอยู่ในน้ำดิ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูสูตรยางต่อมากันเลยครับ ครับสูตรยางต่อมาครับก็จะเป็นการเอาเท้ายีราฟ แล้วก็ปลาหมึก แล้วก็ปลา ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะเป็นอะไรครับ ดูได้เลยครับ ออกโตปัส มันคือ ไม่ใช่ว่าเราจะแปลงร่างปลาหมึกนะครับแต่ เราจะกลายเป็นครึ่งคนครึ่งปลาหมึกนะ ไม่ก็นางงามกระโปรงนะ เราไปอยู่ในน้ำเราไปอยู่ในน้ำว่า มันเหมือนแบบเป็น FBI ผู้หญิงอะไม่ค่อยชอบเลย แต่ก็เจ๋งไปอีกแบบนะครับ เยี่ยม โอเคเราไปดูน้ำยาต่อไปกันเลยครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะใส่สูตรยามั่วๆเลยครับเอาให้มันฮาๆโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเดี๋ยวขอผมทำก่อนนะแป๊บนึง โอเคครับผมทำเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะมาลองกินกันเลย อะไรมันจะขึ้นมาเนี่ยโอเคขึ้นมาแล้ว ติ้ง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 เออ ทำไมตัวมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เอ้ย ผมนึกว่าจะออกมาดีกว่านี้ ไหนได้ มันกลายเป็นอย่างนี้ แล้วมันเหมือนมีจะงอยอะไรออกมาจากหัว แนะนำครับทำได้ครับคือทำได้ตามใจชอบครับ ผมอยากจะล้างสิ่งมีชีวิตนี้ออกจากโลก ผมจะทำอันนี้คือสิ่งมีชีวิตที่ผมไม่รู้จักครับ แล้วผมก็จะฆ่ามันครับ ให้มันฉีดยานี้เข้าตัวมันครับแล้วจากนั้นรอสักพักหนึ่งครับเฮ้ยตัวใหญ่ขึ้นแล้วจะกระจืม อะไรเนี่ย ทำไมเมื่อกี้มันดูแปลกๆเหมือนอะไร18บวกก็ไม่รู้อะครับโอเคก็อย่าไปสนใจมันแล้วงั้นก็สำหรับวันนี้นะก็เป็นการ จบคลิปเพียงเท่านี้ก็ ถ้าใครอยากเอาแบบนี้ไปเล่นก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปมันแหละครับอย่างนั้นก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ลองกินดูดิ